ศึกหนึ่งหญิงสองชายเสียบเพื่อนตายสยอง กากีเป็นเหตุดาบตำรวจกับจ่าสังกัดเดียวกันก่อคดีสยองเพราะเคลียร์ปัญหาหญิงเดียวไม่ได้ควักมีดเสียบคอเพื่อนจนตายคามือก่อนเข้ามอบตัวใช้กรรมฆ่ากันเองอีกแล้วดาบตำรวจนปภหึงขนาดหนักเพื่อนจ่าตำรวจสังกัดเดียวกันแย่งเมียไปนอนโกกแล้วยังมานั่งจูจีให้เห็นตำตาแม้กระทั่งลูกในไส้ที่เกิดด้วยกันก็ไม่สนใจเห็นผัวใหม่ดีกว่าลูกเลยเข้าไปต่อว่าจ่าตำรวจผัวใหม่ทำท่าฮึดฮัดจะช่วยเมียเลยถูกดาบตำรวจผัวเก่าใช้มีดปาดคอตายคาที่แล้วเข้ามอบตัวหน้าตาเฉยมันสมควรตายไหมเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยตำรวจตรีนิพนธ์บุญเกิดทำหน้าที่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครราชสีมาได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสุรานารีว่ามีคนถูกฆ่าตายที่บ้านเลขที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ถนนราชนิกุลซอยสองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นแล้วรีบรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสิทธิศักดิ์อินถมยาผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสี่จังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกเชิดชูเวศผู้กำกับการจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจโทอำนาจอันอาจงามพันตำรวจโทเติมพงศ์สิทธิประเสริฐและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุได้พบศพจ่าสิบตำรวจทรงกรดสำราญกลางซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภจังหวัดนครราชสีมาถูกแทงด้วยมีดเข้าที่บริเวณลำคอด้านซ้ายตัดเส้นเลือดใหญ่และหลอดลมรอยบาดแผลที่ถูกแทงแล้วกดลงเหมือนควานยาวประมาณห้าเซนติเมตรเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุส่วนมือมีดรายนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นเป็นเพื่อนของผู้ตายเองและยังเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่หน่วยเดียวกันอีกด้วยชื่อดาบตำรวจสมชายฉนำกลางสังกัดหน่วยนปภนครราชสีมาหลังจากที่ก่อเหตุแล้วได้หลบหนีไปที่แฟลตตำรวจหลังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครราชสีมาโดยไปหาเพื่อนที่เป็นตำรวจชื่อดาบตำรวจเลื่อนเพื่อให้ช่วยนำเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีสิทธิศักดิ์อินถมยาในเวลาต่อมาจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ความว่าสาเหตุที่ทำให้เพื่อนตำรวจต้องเข็นฆ่ากันเองในครั้งนี้เพราะว่าดาบตำรวจสมชายฉนำกลางมีภรรยาชื่อนางทิติมาแป้นทะเลอายุ ยี่สิบเก้า ปีแต่ได้หย่าร้างกันแล้วโดยที่มีบุตรด้วยกันสองคนในระยะหลังก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันซึ่งในระยะหลังนี้จ่าสิบตำรวจทรงกรดผู้ตายได้มาติดพันกับนางทิติมาเมียของดาบตำรวจสมชายมือมีดและได้เสียกันหลายครั้งซึ่งในครั้งหลังสุดจ่าสิบตำรวจทรงกรดผู้ตายได้พานางทิติมาไปนอนค้างที่ห้องสาม มศูนย์สอง โรงแรมคาเท่ในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งทางดาบตำรวจสมชายได้รู้เรื่องและให้น้าชายไปตามเมื่อไปถึงก็ได้พบว่าเป็นความจริงแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่บอกให้เลิกติดต่อกันเท่านั้นเพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนวันเกิดเหตุดาบตำรวจสมชายมือมีดได้นั่งกินเหล้ากับจ่าสิบตำรวจทรงกรดผู้ตายบนชั้นสองของบ้านที่เกิดเหตุหลังจากที่นั่งกินเหล้ากันไปสักพักใหญ่ดาบตำรวจสมชายได้พูดกับจ่าสิบตำรวจทรงกรดถึงเรื่องที่จ่าสิบตำรวจทรงกรดเป็นชู้กับนางทิติมาแต่ทั้งสองคนตกลงกันไม่ได้จึงเกิดทะเลาะกันขึ้นดาบตำรวจสมชายได้ดึงมีดพกที่ติดพวงกุญแจแทงไปที่จ่าสิบตำรวจทรงกรดซึ่งไม่ทันได้ป้องกันมีดได้เสียบเข้าที่บริเวณลำคอล้มลงสิ้นใจตายทันทีหลังจากที่ก่อเหตุแล้วดาบตำรวจสมชายก็ได้วิ่งหนีไปที่แฟลตของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่ร้อยเมตรและในเวลาต่อมาดาบตำรวจสมชายมือมีดก็ได้เข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีสิทธิศักดิ์อินถมยาเพื่อขอสู้คดีในชั้นศาลเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าที่ตนแทงจ่าสิบตำรวจทรงกรดนั้นเพราะกลัวว่าจ่าสิบตำรวจทรงกรดจะเอาปืนที่พกมาด้วยนั้นออกมายิงตนจึงได้ใช้มีดที่พวงกุญแจแทงไปเพื่อป้องกันตัวและมันก็สมควรตายแม้กระทั่งลูกที่เกิดจากนางทิติมากับผมไปหาแม่มันก็ไม่แยแสกลับเห็นผัวใหม่ดีกว่าลูกยินดีชดใช้กรรมที่ก่อขึ้นตายและต้องใช้กรรมในตารางเพราะนางกากีแท้ๆเวรกรรม